สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะพวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่องน้ำมันให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวกลิ่นส้มค่ะ ก่อนอื่นพวกเราขอแนะนำตัวกันก่อนนะคะ ดิฉันนางสาวธัญรัตน์ประดิษฐวงศ์ชั้นม ห้าทับหนึ่งเลขที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ
ดิฉันนางสาวอิสริพร พิชรลากุลม ห้าทับหนึ่งเลขที่ ยี่สิบสอง ค่ะ
ผมนายสุทวีคิวชั้นม ห้าทับหนึ่งเลขที่เก้าครับ
ที่มาและความสำคัญนะคะ ส้มเป็นผลไม้ยอดนิยมตลอดกาล มีรสชาติอร่อยหวานอมเปรี้ยวและมีประโยชน์มาก ส้มเป็นผลไม้ตระกูลซิตรัสที่มีความหลากหลายทางสายพันธุ์ เช่น ส้มเขียวหวาน ส้มโชกุน ส้มสายน้ำผึ้ง ซึ่งส้มแต่ละชนิดช่วยในการไหลเวียนของโลหิตและช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยของกล้ามเนื้อ ดังนั้นผู้จัดทำจึงมีแนวคิดที่จะสกัดน้ำมันให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวกลิ่นส้มออกจากเปลือกส้ม ด้วยวิธีการสกัดไขมันร้อน ซึ่งเป็นวิธีหนึ่งในการสกัดน้ำมันหอมระเหย โดยอาศัยหลักการที่น้ำมันจะเป็นตัวละลายและดูดซึมพาน้ำมันหอมระเหยออกมาจากเปลือกส้ม นอกจากนี้ยังเป็นวิธีที่สามารถสกัดน้ำมันหอมระเหยออกมาได้มาก อีกทั้งไขมันร้อนยังช่วยในการดูดซับกลิ่นของน้ำมันหอมระเหยไว้ได้ดีตลอดจน เป็นวิธีที่ไม่ต้องใช้เครื่องมือที่ซับซ้อนและมีราคาสูง สำหรับน้ำมันที่ผู้จัดทำนำมาใช้ก็คือน้ำมันมะพร้าวนะคะ ซึ่งเป็นน้ำมันที่มีคุณสมบัติที่ดีต่อผิวกาย สามารถนำมาใช้เพื่อส่งเสริมในด้านสุขภาพและความงามได้เป็นอย่างมาก น้ำมันให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวกลิ่นส้ม จากเปลือกส้มที่สกัดได้ สามารถนำมาใช้ประยุกต์เป็นน้ำมันหอมระเหยสำหรับสปา ซึ่งเป็นวิธีการบำบัดและดูแลสุขภาพที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมาก อย่างไรก็ตามในปัจจุบัน มีธุรกิจน้ำมันหอมระเหยสำหรับสปาจำหน่ายเป็นจำนวนมาก ทำให้คุณภาพของน้ำมันหอมระเหยแตกต่างกัน ผู้จัดทำจึงมีแนวคิดที่จะจัดทำน้ำมันหอมระเหยออกมาขึ้นเพื่อทดสอบ และได้ทราบถึงความชุ่มชื้นของน้ำมันหอมระเหย สอง วัตถุประสงค์นะคะ หนึ่ง เพื่อศึกษาการสกัดน้ำมันหอมระเหยจากเปลือกส้มโดยวิธีการสกัดด้วยน้ำมันร้อน สอง เพื่อทดสอบคุณลักษณะของน้ำมันหอมระเหยจากเปลือกส้ม
ที่สามนะคะ อุปกรณ์และวัสดุค่ะ หนึ่ง เปลือกส้มแมนดาริน สอง น้ำมันมะพร้าว สาม เครื่องปั่นน้ำผลไม้ สี่ เตาแม่เหล็กไฟฟ้า ห้า แท่งแก้ว หก ขวดแก้วขนาด สิบ มิลลิลิตรค่ะ เจ็ด บีกเกอร์ขนาด สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรค่ะ แปด นะคะ ตะแกรงร่อนค่ะ หัวข้อที่สี่นะคะ วิธีการดำเนินการค่ะ หนึ่ง เตรียมเปลือกส้มแมนดารินนะคะ มาล้างให้สะอาดและนำมาตากให้แห้งค่ะ สอง นะคะนำเปลือกส้มที่ตากแห้งแล้วนะคะ มาปั่นให้ละเอียดค่ะ ข้อที่สามนะคะ ผสมเปลือกส้มแห้งกับน้ำมันมะพร้าวนะคะ ลงในบีกเกอร์และคนให้เข้ากันค่ะ ข้อที่สี่ อุ่นบีกเกอร์ในน้ำร้อนประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ แล้วก็คอยคนเป็นช่วงๆค่ะ ข้อที่ห้านะคะ เมื่อครบ สามสิบ นาทีแล้วยกออก นำตะแกรงร่อนนะคะ มาแยกเปลือกส้มกับน้ำมันนะคะ ออกจากกันค่ะ ข้อที่หกนะคะ เทใส่ขวดที่เตรียมไว้แล้วก็ปิดฝาทันทีค่ะ
ห้า ประโยชน์ให้ความชุ่มชื้นและบำรุงผิวช่วยให้ผิวเนียนนุ่มดูสุขภาพดี ใช้ประกอบในการทำสปาและผลิตภัณฑ์สุขภาพ เช่น นิยมทำเป็นน้ำมันนวดหรือน้ำมันหอมระเหยเพื่อบำบัด หก สรุปผลการศึกษา จากการทดลองสกัดน้ำมันหอมระเหยจากเปลือกส้ม ด้วยวิธีการสกัดน้ำมันร้อน พบว่าได้กลิ่นหอมเฉพาะตัวของส้มอย่างชัดเจน น้ำมันที่สกัดสามารถเก็บรักษาไว้ได้ในขวดแก้วได้ดี โดยไม่มีกลิ่นเปลี่ยนแปลง น้ำมันหอมระเหยที่มีคุณสมบัติในการให้ความชุ่มชื้นแก่ผิว และสามารถนำไปใช้ในด้านสปาหรือผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ ได้ผลการทดลองจึงยืนยันว่าวิธีนี้สามารถสกัดน้ำมันหอมระเหยออกมาได้จริง โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์ที่ซับซ้อน อีกทั้งยังมีความเป็นไปได้ในการพัฒนาต่อยอดเชิงผลิตภัณฑ์ในอนาคตครับ พวกเราขอจบการนำเสนอโครงงานเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ